ต่อให้ผมอยู่ในวัย สี่สิบ แล้วเนี่ย แต่ผมยังรู้สึกว่าอยู่ในวัย ยี่สิบ ต้นๆ เพราะฉะนั้นสไตล์การลงทุนของผมคือเสี่ยงสูงนะครับ คือลุย ใครก็ได้ที่อยู่ตรงแสงสว่าง ปล่อยผมไปข้างล่างเถอะ ขอร้องยังไม่ถึงเวลา คุณค่อยเอาวิญญาณผมไปวันที่คุณพ่อคุณแม่ไปละกันจากโลกนี้ แต่ผมบอกกับตัวเองว่าถ้าผมป่วยอีกรอบหนึ่งมะเร็งนะ รอบที่สองนะ ผมบอกภรรยาปล่อยผมเหอะ อย่าพยายามที่จะอัดคีโมใส่ผมเลย อัดฉายแสงให้ผมเลย ปล่อยผมเหอะ เราต้องฉับไว อันนี้คือความท้าทายตรงเนี้ย ใครที่ไวที่สุด ใครที่ฉับไวที่สุดนะครับ สำหรับผมเนี่ย ทุกอย่างมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะฮะ ทุกสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันมีเวลาของมัน ถ้าพูดถึงจังหวะณโมเมนต์เนี้ยนะครับ ผมถอนตัวออกจากหุ้น คริปโต ทุกอย่างแล้ว อยู่แต่ทองกับธุรกิจส่วนตัว เพราะว่าทองก็คืออ่ะเป็นแค่เครื่องมือชนิดหนึ่งที่อ่ะแทนที่จะเอาเงินเราไปดองแช่ในธนาคาร ด้อยค่า งั้นเอาเปลี่ยนเปลี่ยนค่าของมัน เปลี่ยนมูลค่าของมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาวะที่มีความตึงเครียดไม่แน่นอนของโลกใบนี้ของเรานะครับ ทั้งๆที่ว่ามี geopolitical tension ตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือตุนเงินไว้ ไม่ใช่ตุนเงินสดเพียงอย่างเดียวนะ ตุนทองคำไว้ ป้องกันความเสี่ยงนะครับ ป้อง ป้องกันเงินเฟ้อ พอแปลงเป็นทองคำเสร็จปุ๊บ ทองคำก็ไม่ได้มีผลตอบแทน หรือไม่ได้มีปันผลเข้ามานะ มันแค่มูลค่าเราอาจจะโตได้มากกว่าปัจจุบันนะครับ อ่า แต่มันก็อยู่ที่จังหวะที่เราซื้อทองคำถูกหรือไม่ถูก หรือถูกหรือแพงก็เหมือน อันนั้นก็ อันนี้ก็ อันนั้นคือสำหรับวันอื่นที่เราจะมาคุยกัน คือพูดง่ายๆคนที่ลงทุนใน multi asset หรือกระจายตาม asset class หรือ multi asset เนี่ย ก็คือคนนั้นนะเขารู้เรื่อง cycle ของแต่ละ asset ด้วยแหละนะครับ แล้วเป็นวิธีกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ กระจายการลงทุนด้วยนะครับ ตาม cycle ของมันนะครับ ถ้าเราจมอยู่กับ asset เดียว เช่น หุ้นที่เกี่ยวกับท่องเที่ยว เกิดโควิดปุ๊บคุณคือทุกอย่างคุณทุ่มไปทางนี้หมด <laughs> คุณก็ไม่รอดนะครับ แบ่งเปอร์เซ็นต์ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ในแต่ละ asset class นะนะครับ แล้วก็แบ่ง portion ของเงินของคุณในทองคำ แบ่ง portion เงินลงทุนในธุรกิจที่คุณอยากจะทำนะครับ แล้วแบ่งส่วนเล็กน้อยในสิ่งที่เป็น passion investment ของเรา เช่นบางทีรู้สึกว่าอยากจะมีนาฬิกาสวยๆ สักเรือนสองเรือนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลงทุนในในตัวนั้นก็ได้นะครับ นี่คือ multi asset นี่คือกระจายจริงๆนะครับ Portion ของผมเนี่ยนะครับณตอนนี้นะครับอยู่ที่ธุรกิจธุรกิจที่ผม ทำอยู่นะครับแล้วก็ธุรกิจที่ผมกำลังศึกษาอยู่แล้วกำลัง planning กับเพื่อนๆอยู่นะครับก็บางทีก็ต้อง inject หรืออัดฉีดเม็ดเม็ดเงินเฟสแรกเฟสสองนะครับเหมือนเหมือนการลงทุนซีรีส์ A ซีรีส์ B อะไรก็ว่าไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับอันนี้คือ พอร์ตใหญ่ของผมนะตอนนี้นะครับ เอาเอาจริงใหญ่กว่าทองคำทองคำอ่ะผมลดจำนวนหนึ่งเพราะอ้าวถ้าเกิดมันเกิด crash เนี่ยคิดว่าทองคำมันจะขึ้นเหรอ no มันจะมีช่วงหนึ่งที่ทองคำจะเทลงมาก่อนนะฮะเทลงมาสมมติสมมติมี crash เกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมี asset rotation เขาเรียกว่า asset rotation นะครับถ้าเกิดเกิด crisis ในประเทศใดประเทศหนึ่งเขามีทองคำเป็น back อ่ะแต่คุณก็ต้องเทขายทองคำเพื่อที่จะซื้อหรือเพื่อที่จะถัวซื้อ ราคาหุ้นหรืออะไรก็ว่าไปที่อยู่ต่ำๆนะทองคำอยู่ราคาสูงมากหุ้นมันตกตกตกคุณต้องเทขายทองคำเพื่อที่จะซื้อหุ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเทขายทองคำก็ต้องเทขายอยู่ดีนะไม่จำเป็นต้องแบบล็อกเงินทั้งหมดที่คุณมีในทองคำก็ได้แต่ว่ามีไว้ก็ดีนะฮะแล้วก็หาจังหวะที่จะ ถัวเฉลี่ยหรือ ดี ซี เอ หรืออะไรก็ว่าไปกับทองคำไปเรื่อยๆนะฮะแต่แต่อันนี้คือส่วนส่วน portfolio เป็นอันดับสองแล้วกันนะครับทองคำแต่อันดับแรกของผมเนี่ยอยู่ที่ธุรกิจ เป็น cycle ของผมเช่นกันนะครับผมจะมีฤดูแบบว่า บ้านาฬิกามาก <laughs> เก็บเก็บนาฬิกามากอะไรก็ว่าไปแต่พอพอมีสิ่งที่อยากได้แล้วเนี่ยผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ติดอ่ะไม่ไม่เสพติดนะครับไม่ addict กับมันตรงที่ว่าเออมีโรเล็กแล้วต้องมีโรเล็กอีกนะครับผมมองว่าผมอยากจะมีโรเล็กที่ผมคิดว่าดีที่สุดของ category โรเล็ก อ่ะผมย้ายไปปาเต้ฟิลิป ก็ขอดีที่สุดใน category ปาเต้ฟิลิปอะไรก็ว่าไปนะฮะทีละนิดทีละหน่อยอ่าหรือหรือ เอ พี นะครับ Audemars Piguet ทำนองนั้นนะครับและหลังจากนั้นผมก็ย้ายไปอ่ะไวน์โอเคผมก็ ไวน์ก็อยากจะมีรสชาติดีๆหน่อยนะครับอ่าก็คือมันจะมีมันจะมีถูกและดีด้วยแล้วก็มันจะมีแบบแพงและดีนะครับอ่าแพงที่สะสมได้แล้วก็ราคาขึ้นนะครับก็อ่ามีซื้อบ้างมีซื้อไปบ้างถ้าผมจะซื้อ category ไหนจะเหล้าหรือไวน์เนี่ยผมต้องเล็งและ make sure ว่า เป็นตัวดีที่สุดและสูงสุดของ category นั้นผมจำแม่นเลยนะครับตอนที่ผมอายุสิบขวบต้นๆนะครับสิบสี่อ่ะตอนสิบสี่ขวบผมจำแม่นว่าคุณพ่อเคยมีรูปภาพนะ รถที่เขาอยู่ในความฝันของเขา โอ้ผ่านมาหลายปีแล้วผมยังจำแม่นได้เลย ผมก็จำไว้ แล้วจังหวะที่ผมมีเงินแล้ว ผมบอกว่าผมจะซื้อให้ ก็คือเกิดตัว Porsche นี้ขึ้นมานะครับ คุณพ่อจะเป็นชอบแบบแนวเก่าแนวคลาสสิก ผมก็อ่ะซื้อตัว Porsche เนี้ยซึ่งมีแค่ สอง คันในประเทศไทย ที่เป็นรุ่นนี้และยังเกียร์กระปุกอยู่นะครับ หายากมากเลย ส่วน Maserati เนี่ย ตอนแรกผมอยากจะได้ Ferrari ซึ่งผมชอบแนวอิตาเลียนเฟอร์นิเจอร์ผมก็อิตาเลียนเหมือนกันนะฮะ Ferrari Maserati Alfa Romeo เนี่ยนะครับมันคือกลุ่มเดียวกันนะครับนะ ผมก็ชอบ Alfa Romeo เหมือนกัน คุณพ่อเคยมี Alfa Romeo สมัยเป็นนักการทูตที่อิตาลีนะครับ ผมก็หลงไหลกับ Italian car มาก แล้วผม สามสิบเก้า ไงครับ อายุ สามสิบเก้า ตอนนั้น แล้วก็ผมบอกว่าถ้าผมจะรอ Ferrari ที่อยากจะได้เนี่ย ผมเกิน สี่สิบ แล้ว เพราะว่าผมรับปากกับตัวเองว่าพอผมครบ สี่สิบ เนี่ย ผมต้องมีซูเปอร์คาร์ นะครับ ผมต้องมีรถหรู นะครับ ก็รอไม่ไหว ไปที่ Maserati ต่อ อตัวที่ผมอยากได้ก็รออีก สองสาม ปี ผมก็เกิน สี่สิบ ไปไกลนะฮะ เพราะว่าอ่าบังเอิญมี Maserati ตัวนี้ที่เปิดประทุนได้นะครับ แล้ว คนที่ดีไซน์ Maserati นี่คือคนที่ดีไซน์ คนเดียวกันที่ดีไซน์ Ferrari Roma ที่กำลังจะเข้ามาอีกสอง สองปีข้างหน้านะครับ ที่เปิดประทุนได้นะฮะ Roma ผมไม่ชอบโรมาที่หลังคาแข็งนะโรมาที่เปิดประทุนได้ นั่นแหละ โอ้ โอกาสดีมากเลย เห็นแล้ว ผมก็ไม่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 คิดหนักเลยครับ ผมไปแค่ครั้งเดียว แล้วซื้อเลย คือเป้าหมายมันโตตลอดเวลานะครับ ก่อนที่จะแต่งงานกับภรรยาผมครับ ภรรยาผมบอกว่าถ้าคุณจะแต่งงานกับฉันนะคุณต้องมีเงินเดือนละแสน ตอนนั้นผม สามสี่หมื่นสำหรับผมแสนมันไกลมาก ตอนนั้นนะ แต่พอถึงแสนปุ๊บแต่งงานได้แล้ว แต่หลังจากนั้นมันรู้สึกมันไม่พอ พอคุณอยู่ในโลกการเงินเนี่ย นี่แหละ คุณเสพติดจมอยู่กับเรื่องนี้ มันก็เปลี่ยนบุคลิกคนได้นะ โดยเฉพาะเวลาคุณอยู่ในฝั่งสถาบันการเงินโบรกเกอร์หรืออะไรก็ว่าไป การเงินคือความโลภ ทำงานไปทำงานมาเงินมันมาเอง แค่คุณต้องมีเพื่อนที่ดี ไอเดียที่ดี ตั้งใจทำงาน คัดคนที่ดี มีแต่คนรอบข้างเก่งๆทั้งนั้น มันผลักดันให้เราเก่งไปด้วย แล้วลงทุนถูกเวลาถูกที่ถูกเวลา เงินมันจะมาเอง เอาจริงนะผมมันก็ทำให้ผมคิดนะ อย่ามองที่เป้าแล้วอะช่วงแรกๆคุณอาจจะมองที่เป้า แต่พอคุณเลยเป้าทุกเป้า อย่ามองที่เป้าแล้ว มองที่ความสนุกของเกม ความสนุกของเกม การลงทุน เกมธุรกิจ เกมคน เกมการเงิน แล้วเอาชนะมันให้ได้ให้เยอะที่สุด เงินจะมาเองครับ เงินที่คุณได้ ใช้จ่ายในสิ่งที่มีผลตอบแทนสิ ผลตอบแทนในด้านการเงิน ผลตอบแทนเป็นเงินที่มากยิ่งขึ้นสิ นั่นไปใช้จ่ายในสิ่งที่มันด้อยค่า แล้วก็มันมีเสื่อมสภาพ ทำไม คนตกหลุมตรงนี้แหละ มันก็ไปไม่ได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นะ ผมเคยป่วยมะเร็งตอนอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ มะเร็งจะกลับมาอีกแน่ๆนะครับ แน่นอน แต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ แต่ผมตั้งเป้าว่าก่อน สี่สิบ ผมได้ achieve อะไรบ้าง ผมได้รอดจากมะเร็งอันดับแรกก่อน ผมได้เรียนจบอันดับที่สอง ผมได้หน้าที่การงานที่ดี ผมได้ความรัก ผมได้แต่งงาน ผมได้มีลูกคนที่หนึ่ง คนที่สองกำลังมา ผมตั้งเป้าว่าคนที่สามก่อน สี่สิบ แต่คงไม่ทันละ ผมว่าผมได้ achieve ทุกสิ่งใน life ทีนี้สิ่งที่ผมต้องตั้งเป้าอีกทีหนึ่งหรือตั้ง back up ตรงที่ว่าถ้าผมตายอะ ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมา ภรรยาผมกับลูกผมต้องไม่ลำบาก ผมก็ต้องมี ไม่ใช่มีเงิน ออมให้เขา เพื่อให้คุณแม่เนี่ยหรือภรรยาผมต้องใช้จ่ายในการศึกษาของลูก ไม่ ผมต้องมีทิ้งธุรกิจให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย สืบทอดได้ เอา business ไปเลยดีกว่า ผมให้ตังค์ฟรีๆไม่เอา ผมให้ business ไปเลยดีกว่า ให้คุณไปต่อยอดเอง เนี่ยผมต้องสร้างอาณาจักรตรงเนี้ย เพื่อที่จะทิ้งเป็น legacy ให้เขา แล้วผมถึงจะไปจากโลกนี้ได้อย่างสงบสุข ผมกลับบ้านทุกวัน ผมไม่ค้างคืนนะ ผมกลับบ้านทุกวัน กลับบ้านทุกวันเห็นเห็นหน้าอ่าเห็นหน้าลูกก็ดีใจแล้ว หัวเราะเยอะๆ เล่นกับเคนจังเยอะๆ เห็นเคนจังยิ้มแล้วผมก็สบายใจแล้วแค่นั้น แค่เนี้ยมันก็มันก็สร้างสารเคมีที่อยู่ในร่างกายผมที่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นอ่ะ ตอนผมอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังอยู่อเมริกาใต้เรียนปริญญาตรีช่วงนั้นนะครับผมก็ป่วยมะเร็งขึ้นมา เขาเรียกว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลิมโฟมาฮอชกินครับ ประเทศไทยอะเรื่องเรื่องคุณหมอการแพทย์เนี่ย ดีที่สุดเลยอะผมก็ต้องรีบกลับมาแล้วก็เออหมอเก่งๆที่ไทยเนี่ยเก่งจริงๆอะนะฮะแล้วก็รักษากับคุณหมอท่านนี้ คุณหมอสุพรจันจรุณีจำชื่อนี้ได้เลย เพราะว่าเขาเขาเขาช่วยชีวิตผมเนาะ ถือว่าทรมานนะทรมานมากคือโดนคีโมคีโมนี่ตัวแรงเลยอะฮะใช้แสงก็ไม่เป็นไรตัวคีโมเนี่ยทำทำร้ายทั้งเซลล์ดีและเซลล์ไม่ดีอะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับถามว่าผมอายุสี่สิบเนี่ยผมผมอะร่างกายเหมือนคนอายุหกสิบอะเพิ่มไปอีกสิบ ยี่สิบปีได้ <laughs> คือร่างกายผมเสื่อมสภาพมากจากคีโมเกือบมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าไม่รู้เป็นความฝันหรือเปล่านะรู้สึกว่าผมกำลังตัวลอยอยู่ ลอยอยู่บนท้องฟ้า เห็นแสงสว่างตรงท้องฟ้า มีเมฆ มีความมีโอ้สวยมากเลยแสงสว่างบนท้องฟ้า รู้สึกแบบ สบายมากๆ รู้สึกแบบไม่เจ็บปวดไม่ทรมานแล้ว อยากจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มีเสียง ดังขึ้นมาจากด้านล่าง ผมว่าเอ๊ะเสียงนั้นคืออะไร ผมหันไปมอง มองข้างล่าง เป็นเสียงคุณแม่ผมนะฮะ บอกว่าอย่าเพิ่งไป แม่ไม่อยากให้ไปอ้าวผมก็ไม่อยากไป แต่รู้สึกดีจัง เพราะผมไม่เจ็บแล้วอะ ปล่อยผมเถอะ แต่แม่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา คุณยังเด็กอยู่ ยังอายุ ยี่สิบสี่ อยู่ ผมบอกว่าเออจริงว่ะ ใช่ผมแค่อายุ ยี่สิบสี่ พ่อแม่ข้าราชการลงทุนกับผมขนาดเนี้ย เพื่อเห็น product ผลิตภัณฑ์คนนี้ยังไม่ไปไหนเลย ตายซะแล้ว ผมว่า no ผมจะสร้างมูลค่าผลตอบแทนให้คุณพ่อคุณแม่ให้ดี ผมบอกว่าผมจะกลับมาผมก็พยายามถีบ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 อะไรได้อะมันจะเป็นอากาศอะถีบไม่ได้อะ ว่ายว่ายว่ายยังไงยังยังไงคนโง่โง่พยายามที่จะลงไปข้างล่างอะนะฮะแล้วร้องไห้ร้องไห้พยายามไฟเนี่ยว่ายไม่ได้ ลงไม่ได้สักที ผมก็มองไป ไม่เห็นพระเจ้าไม่เห็นอะไรนะ มองมองแต่เห็นแต่แสงสว่างอย่างที่บอกตอนแรก ผมบอกว่าใครก็ได้ที่อยู่ตรงแสงสว่าง ปล่อยผมไปข้างล่างเถอะ ขอร้อง ยังไม่ถึงเวลา คุณค่อยเอาวิญญาณผมไปวันที่คุณพ่อคุณแม่ไปและกันจากโลกนี้ แต่ตราบใดที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่บน โลกนี้ ผมจะอยู่ให้สุด แล้วทำหน้าที่ให้สุดทำทุกอย่างให้สุด ร้องไห้กราบกราบกราบคนที่อยู่ข้างบน ใครก็ได้ตรงแสงสว่าง และสุดท้ายคือผมตื่นขึ้นมา แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมไม่อยากจะสู้ต่อแล้วอยากจะ กลับมาสู่โลกนี้ต่อแล้วก็ไฟท์รอบนี้คือพ่อแม่แล้วตอนนั้นผมยังไม่แต่งงานไง ก็คือพ่อแม่ แต่ตอนนี้ ก็มีเหตุผลใหม่ละที่ต้องผมต้องไฟท์ต่อ ก็ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่พ่อแม่ผม แต่ผมเป็นพ่อแล้วด้วย แล้วผมก็มี แม่ด้วย แล้วก็มีลูก แล้วลูกสองคนอีก แต่ผมบอกกับตัวเองว่าถ้าผมป่วยอีกรอบหนึ่งมะเร็งนะ รอบที่สองนะ ผมบอกภรรยาปล่อยผมเหอะ อย่าพยายามที่จะอัดคีโมใส่ผมเลย อัดฉายแสงให้ผมเลย ปล่อยผมเหอะ ผมพูดพูดกับภรรยาแบบนี้ภรรยาร้องไห้ ผมบอกว่าผมจะพยายามทุกทุกวิถีทางที่จะ สืบทอดทุกอย่าง ให้ผมไปแต่ผมไปด้วยความพร้อม ว่าคุณจะได้ไม่ต้องลำบาก ถ้าผมทำให้คุณไม่ต้องลำบาก พร้อมทุกอย่างแล้ว อย่าพยายามดึงผมนะ ถ้าคุณรักผมจริงอ่ะ คุณไม่อยากเห็นเห็นผมทรมาน ปล่อยผมเถอะ ผมพูดอย่างนี้